สวัสดีครับกับผมนครปฐมเงินตราโบราณหนึ่งห้าเก้าสำหรับคลิปนี้เรามาดูกันนะครับว่าเหรียญสิบปีสองห้าสามเก้าแบบไหนที่มีราคาหลักร้อยถึงหลักพัน มาครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับนะก่อนอื่นผมขออนุญาตมาเตือนให้กับสำหรับหลายๆคนที่ดูคลิปวิดีโอผมเยอะแยะมากมายนะครับผมทำคลิปวิดีโอเอาไว้ให้ได้ทราบกันเกี่ยวกับเหรียญเก่าแบงก์เก่าว่าแบบไหนมีราคาประมาณเท่าไหร่บ้าง นะครับแล้วก็เตือนกันอีกรอบหนึ่งถ้าดูแล้วเหรียญแบงก์ที่พี่มีอยู่มีราคาพอที่จะซื้อขายได้อันดับแรกจะต้องไม่โอนทำใบรับรองใดๆทั้งสิ้นจะต้องไม่เสียค่าสมัครใดๆทั้งสิ้นไม่ต้องเสียตังอะไรเลยทั้งสิ้นถ้าแบงค์เหรียญของพี่มีราคารอรับตังค์อย่างเดียวครับไปดูกันครับว่าเหรียญสิบปีสองห้าสามเก้าแบบไหนที่มีราคาแพง ที่พี่ๆเห็นอยู่นี้นะครับนี่คือเหรียญปีสองห้าสามเก้า ผมอธิบายอย่างนี้โดยรวมแล้วกันนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเหรียญสิบเหรียญบาทเหรียญห้าบาทเหรียญสองบาทยี่สิบห้าตังค์ห้าสิบสตางค์ ถ้าเผื่อใครมีในสภาพที่แบบผ่านการใช้งานแบบนี้สำหรับร้านค้าอย่างเช่นอย่างร้านผมแบบเนี้ย เอาเป็นว่าผมยังไม่ได้มีราคารับซื้อฟังดีๆนะถ้าเป็นสภาพที่แบบผ่านการใช้ทั่วไปนะผมให้พี่ดูเหรียญแบบนี้ก่อนนะครับนะเหรียญสิบอ่ะผมยกตัวอย่างเหรียญสิบเพราะว่าเหรียญสิบเนี่ยเป็นเป็นประเด็นเยอะมาก เหรียญสิบปีสองห้าสามเก้าแบบนี้นะเหรียญสิบปีสองห้าสามเก้าแบบนี้นะโดยปกติทั่วไป เหรียญเนี่ยด้านหัวกับด้านก้อยเนี่ยจะหันไปทางด้านเดียวกันอันนี้คือเรื่องปกตินะ นี่คือเหรียญสิบปีสองห้าสามเก้านะวันนี้เรามาพูดถึงเหรียญสิบปีสองห้าสามเก้าไม่ว่าจะเป็นชนิดราคาอะไรก็แล้วแต่ ถ้าโดยปกติแล้วหมุนเหรียญแบบนี้นะ หมุนเหรียญแบบนี้แล้วเนี่ย คือด้านหัวกับด้านก้อยเนี่ยหันไปทางด้านเดียวกันคือเรื่องปกติราคายังไม่แพงครับ ย้ำนะครับว่าคือเหรียญที่เป็นเหรียญปกติแต่ถ้าเผื่อ เวลาหมุนเหรียญแล้วพอหมุนเหรียญแบบนี้แล้วปั๊บด้านหัวกับด้านก้อยเนี่ยถ้าเผื่อสลับกันน่ะ แบบเนี้ยมีราคาแพง มีราคาแพงประมาณไหน มีราคาแพงประมาณหลักร้อยถึงหลักพันก็ไม่ได้แพงมาก ขึ้นอยู่กับตามสภาพและก็ขึ้นอยู่กับว่าเหรียญที่ด้านหัวกับด้านก้อยไม่ตรงกันเนี่ยเอียงมากน้อยแค่ไหนแค่นั้นเองบางคนพอหมุนไปแล้วปั๊บอาจจะเป็นขวางแบบนี้ก็ได้ อ่าบางคนอาจจะเป็นขวางไปนี้ก็ได้อาจจะเอียงนิดเดียวก็ได้อันนี้แล้วแต่การผลิตผิดพลาดของเหรียญรุ่นนั้นๆเราจะเรียกเหรียญแบบนี้ว่าเป็นเหรียญ error หรือว่าเหรียญที่มีการผลิตผิดพลาดในวงการนักสะสมมีคนอ่ามีคนที่สะสมเหรียญพวกเหรียญ error เหรียญผลิตผิดพลาดแบบเนี้ยมีจึงมีราคารับซื้อเล่นหากันเพราะมันค่อนข้างที่จะหายากพอเข้าใจตามนี้นะถ้าหมุนแล้วด้านหัวกับด้านก้อยหันไปทางด้านเดียวกันราคาคือเรื่องปกติอ่าบางคนชอบอาจจะซื้อเก็บในราคาสิบกว่าบาทสิบห้าบาทยี่สิบบาทก็แล้วแต่แต่ถ้าเผื่อไม่ผ่านการใช้ราคาจะแพงกว่านะครับตามนี้นะใครที่ไม่เข้าใจใครที่มีแบงก์เก่าเหรียญเก่าส่งภาพมาใต้คอมเมนต์เดี๋ยวผมไปประเมินราคาให้เป็นเบื้องต้นนะครับกับผมนครปฐมเงินตราโบราณหนึ่งห้าเก้าขอบคุณครับ